หน้าผากเป็นจุดรับแดดบนใบหน้า ทำให้ดำคล้ำได้ง่ายกว่าส่วนอื่นๆ คอดำมักเกิดจากการเสียดสี การสะสมของคราบขี้ไคล แสงแดด ทำให้บริเวณคอมีสีที่หมองคล้ำกว่าช่วงตัว เราสามารถหาวิธีธรรมชาติจัดการผิวที่ดำหมองคล้ำให้กลับมาสว่างเนียนใส ผิวดูสม่ำเสมอกันมากขึ้น กดติดตามช่องสวยสุขภาพดีสำหรับเคล็ดลับดีๆจากธรรมชาติ เตรียม แป้งข้าวเจ้า 2 ช้อนโต๊ะ นมจืด 3 ช้อนโต๊ะ คนส่วนผสมให้เข้ากัน ถ้าเนื้อแห้งไปเพิ่มนมเข้าไปอีกได้ มะเขือเทศบด 1 ช้อนโต๊ะ เราจะใช้มะเขือเทศครึ่งซีก จุ่มและนำมาขัดผิวที่หมองคล้ำให้ทั่ว เริ่มจากทำความสะอาดผิวบริเวณที่จะขัดให้เรียบร้อยก่อน นำสครับที่ทำเตรียมไว้มาทาให้ทั่วบริเวณที่ต้องการขัด โดยใช้มะเขือเทศจุ่มสครับและทาให้ทั่ว พร้อมกับขัดวนเบาๆ ระหว่างขัดให้บีบมะเขือเทศเพื่อให้น้ำมะเขือเทศออกมา ขัดวนไปให้ทั่วอย่างน้อย 5 นาที แป้งข้าวเจ้านั้นมีคุณสมบัติช่วยกำจัดเซลล์ผิวที่ตายแล้ว ทำให้ผิวนุ่มและทำให้ผิวเด็กกว่าวัย รวมทั้งยังช่วยลดสิวได้อีกด้วย ยิ่งเพิ่มนมในส่วนผสมจะช่วยเติมความชุ่มชื้นให้ผิว และกำจัดน้ำมันส่วนเกินและเซลล์ผิวหนังที่ตายแล้วหลุดออกไปได้ง่ายขึ้น ทั้งนมและแป้งข้าวเจ้านั้นมีวิตามินอ e และวิตามินดีที่ล้วนแต่จำเป็นต่อการฟื้นฟูผิว ดังนั้นถ้าใครมีรอยสิวตามตัว สามารถใช้สูตรนี้ในการช่วยจัดการให้รอยสิวจางลงได้ มะเขือเทศมีสารไลโคปีน เป็นสารช่วยป้องกันรังสี UV ที่เป็นตัวการทำลายคอลลาเจนในผิว ทำให้ผิวอ่อนล้าและขาดน้ำ ไลโคปีนนั้นจะช่วยให้ผิวมีความยืดหยุ่นและรักษาน้ำในผิว ผิวจะฟูดูเปล่งปลั่งมากขึ้น เมื่อขัดเสร็จแล้วให้ทาสครับพอกทิ้งไว้จนกว่าสครับจะแห้งติดผิว สำหรับผิวบริเวณหน้าผากก็ทำเช่นเดียวกัน โดยนำสครับทาให้ทั่ว และใช้มะเขือเทศช่วยขัดวนเบาๆ ใครจะทำทั้งหน้าเลยก็ได้ หลังจากขัดวนๆจนครบ 5 นาที ให้ทาพอกทิ้งไว้จนกว่าสครับจะแห้งติดผิว เมื่อครบเวลาให้ไปล้างทำความสะอาดออก หลังจากทำเสร็จก็จะได้ผิวที่สะอาดหมดจดมากขึ้น เซลล์ผิวที่ตายแล้วรวมทั้งคราบเหงื่อขี้ไคลก็ถูกจัดการออกไป การสครับนั้นควรทำสัปดาห์ 2-3 ครั้ง หลังสครับต้องบำรุงผิวต่อทันที เพื่อเติมความชุ่มชื้นกลับไป ลองทำตามกันดูนะคะ กดติดตามช่องสวยสุขภาพดีสำหรับเคล็ดลับดีๆจากธรรมชาติ